สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเสาวลักษณ์พาเที่ยวนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงว่า จะไปสัมภาษณ์ ท่านผู้พันท่านนี้นะคะ ที่มาค้ำประกันรถยนต์ให้กับดิฉันนะคะ เอ่อนอกจากว่า ท่านจะเป็นผู้ที่มีเมตตาต่อดิฉันและครอบครัวนะคะ ท่านยังไม่ได้ทำแค่นี้นะคะ หลังจากที่ท่านได้ค้ำประกันรถยนต์ให้ดิฉันไปต่อมาไม่นานค่ะ ท่านก็ยังได้ไปกู้เงินทหารผ่านศึกมาก้อนหนึ่งค่ะ แล้วก็แบ่งเงินมาให้ดิฉันยืม ประมาณหมื่นกว่าบาทนะคะ คราวนี้หลังจากนั้นไม่นาน ดิฉันก็ใช้หนี้ตรงนี้ไปหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วพอท่านมีโชคนะคะ ท่านมีโชคท่านถูกลอตเตอรี่ ท่านก็แบ่งเงินจำนวนหนึ่งให้กับครอบครัวของท่าน แล้วท่านก็เอาลอตเตอรี่มาให้ดิฉันอีกหนึ่งใบค่ะ พอชีวิตดิฉันนะคะ ดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ ด้วยการปฏิบัติธรรมนะคะ แล้วก็แผ่เมตตาไปตามที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญได้บอกไว้นะคะ ก็พอชีวิตดีขึ้นก็ไม่เคยลืมบุญคุณ พันโทท่านนี้เลยนะคะ ในสิ่งที่ท่านร้องขอให้ดิฉันช่วยเหลือเรื่องอะไรต่างๆ ดิฉันก็จะช่วยเหลือตาม สมควรที่จะช่วยท่านได้นะคะ แล้วก็ ใน แต่ละปีนะคะ ก่อนปีใหม่ดิฉันก็ต้องนำ เป็น ผลไม้ของรับประทานบ้างขนมบ้างอะไรเนี่ยไป ไปไหว้ขอบคุณเทศกาลปีใหม่นะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ แล้วก็ ก็ไม่ลืมนะคะ ที่จะ มีเงินเล็กๆน้อยๆให้ท่านบ้างตามสมควรตามอัตภาพที่ดิฉันสามารถทำได้นะคะ อันนี้ดิฉันก็มีความภาคภูมิใจว่าในสิ่งที่ดิฉันทำเนี่ยยังน้อยนะคะ ในสิ่งที่ท่านทำกับดิฉันเนี่ยดิฉันซาบซึ้งใจมาก แต่ว่า เรื่องราวของดิฉันที่เล่ามานี้นะคะ ได้ถูก นำไปลงในกฎแห่งกรรม หลวงพ่อท่านได้อ่านเรื่องราวของดิฉันนะคะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันสิงห์บุรีในสมัยนั้นท่าน ได้สมณศักดิ์เป็น พระธรรมสิงหบูราจารย์นะคะ แล้วท่านได้บอกว่า ผู้พันท่านนี้นะคะ เป็นหนึ่งในล้าน ที่มีความดีมากมายขนาดนี้ค่ะ ทั้งๆที่ไม่ใช่ญาติกันในชาตินี้เลย หลังจากที่ตีแผ่ทำให้คนได้รู้จักกับดิฉันมากมายนะคะ แล้วหลังจากนั้นดิฉันก็มีโอกาสได้เขียนหนังสือ เป็นพ็อกเก็ตบุ๊กนะคะ แล้วก็มี เทพธิดานางฟ้าในร่างมนุษย์ แล้วก็มีเทพบุตร ในร่างมนุษย์นะคะ ได้นำเรื่องราวของดิฉันนะคะ ไป ให้ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำพ็อกเก็ตบุ๊ก เล่มนี้นะคะ ออกมาสู่สายตา ญาติธรรม แล้วก็กัลยาณมิตรทั้งหลายที่ได้อ่านนะคะ แล้วก็เขียนถึงสองเล่มนะคะ ก็คือเล่มหนึ่งและเล่มสองค่ะ ทำให้ ตอนแรกดิฉันเขียนหนังสือไปดิฉันก็มีความรู้สึกว่าการเขียนหนังสือของดิฉันเนี่ยเอาสิ่งที่ไม่ดีมาแฉ เราเป็นลูกศิษย์ของพระเดชพระคุณพระคุณหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันสิงห์บุรีหรือพระธรรมสิงหบุราจารย์ ท่านก็นำเรื่องราวต่างๆที่ท่านสร้างกรรมไว้ตั้งแต่เป็นเด็กก็มาเล่าให้กับญาติโยมให้กับลูกศิษย์ศิษยานุศิษย์ของท่านได้รับทราบนะคะ พอดิฉันได้เป็นลูกศิษย์ของท่าน ดิฉันก็ต้องมาทำตามท่านก็คือนำเรื่องที่ดีบ้างไม่ดีบ้างที่ดิฉันได้สร้างไว้ลงในกฎแห่งกรรมของหลวงพ่อ และก็มาลงในพ็อกเก็ตบุ๊กที่เป็นชื่อเรื่อง กรรมของผู้หญิงคนนี้มีทั้งเล่มหนึ่งเล่มสองนะคะ อันนี้ก็ผ่านมาประมาณสิบกว่าปีแล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ดิฉันก็ ชีวิตก็หลังจากที่ได้ใช้กรรมไปก็ดีขึ้นตามลำดับนะคะ แล้วก็พอถึงวันนัดกันนะคะ พันโทท่านนี้ก็หอบเอกสารทุกอย่าง ที่จะไปยืนยัน ในตัวตนของท่านว่าท่านทำงานเป็นข้าราชการทหารยศพันโท แล้วก็ ตามที่ดิฉันมองลักษณะท่าทางของท่านนะคะ ท่านเดินมาแบบมีความสุขมากๆเลยนะคะ เดินมาที่ศูนย์รถแห่งนี้ค่ะ เดินมาแบบมีความสุขมากๆเลยที่จะได้มาค้ำประกันรถให้ดิฉัน มันเป็นเรื่องที่แปลกนะคะ ดิฉันไปหาใครค้ำประกันรถให้นะคะ มีแต่คนกลัวค่ะ กลัวที่จะค้ำประกันรถให้กับดิฉัน เพราะว่า คุณผู้ชมก็น่าจะทราบดีนะคะว่าการที่ไปค้ำประกันรถให้คนเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าเจอคนไม่ดีหรือคนมีกรรมนะคะ เขาอาจจะโกงก็ได้ หรือไม่ถ้าเจอกรรมอาจจะเป็นคนดีนะ แต่เจอกรรมเข้ามาซัดเขา เขามีเหตุที่จะต้องหนีไปโดยที่ไม่ส่งค่ารถต่อ คนค้ำประกันนั้นเนี่ย ขาข้างนึงเนี่ย พอค้ำประกันแล้วเหมือนขาข้างนึงเนี่ยไม่รู้จะติดคุกกับเขาหรือเปล่า หรือจะต้องมาชดใช้เงิน ในการที่ไปค้ำประกันรถให้เขา ฉะนั้นอันเนี้ยที่ดิฉันเห็นภาพนี้นะคะ ภาพที่ยังติดตาทุกวันนี้เลยค่ะ พันโทท่านนั้นมีความสุขมากนะคะ เอามือเนี่ยหนีบแฟ้ม หนีบแฟ้มเอกสารที่จะเตรียมไปค้ำประกันรถให้ดิฉัน แล้วก็เดินเดินเข้ามาศูนย์รถด้วยความสุข ด้วยแววตามีความสุข ด้วยแววตาที่แบบ ฉันมองแล้วมันเป็นเรื่องที่แปลกนะคะ จากคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย ในชาตินี้นะคะ ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แม้แต่ชื่อนามสกุลก็ไม่รู้จัก อย่าว่าแต่เห็นหน้าค่าตาเลย แต่พอดิฉันแผ่เมตตาไปใน <coughs> ในคืนนั้นนะคะ กลับมาเจอญาติอดีตชาติจริงๆ แล้ว <coughs> การที่ดิฉันมองเห็นเห็นท่านนี้นะคะ มีความสุขในการที่จะมาค้ำประกันรถให้ดิฉัน ดิฉันรู้สึกแปลกใจมากเลยว่า อะไรกัน มาค้ำประกันรถให้ดิฉันเนี่ยมีความสุขขนาดนี้เลยเหรอ มีความสุขแบบว่า มันแตกต่างจากคนอื่นที่กลัวดิฉันมากเลยกลัวว่าถ้าดิฉันให้เขามาค้ำประกันรถอ่ะ เขาจะต้อง กลัวว่าถ้าเกิดดิฉันโกงไปเขาจะต้องลำบากที่จะต้องมาใช้หนี้แทนดิฉัน แต่ท่านนี้แปลกจริงๆค่ะ แล้วก็ท่านก็ได้มานั่งอยู่ในศูนย์รถนะคะ แล้วก็ทำการ ค้ำประกันให้เรียบร้อย แล้วการการที่มาซื้อขายรถในวันนั้นนะคะ ก็เป็นการซื้อรถเงินผ่อน หลังจากนั้นดิฉันก็ได้รถ อ พอหลังจากที่ค้ำประกันรถเสร็จนะคะ ดิฉันก็ บอกกับเจ้าหน้าที่ในรถนะคะว่า เดี๋ยวรอให้ ถึงวันที่ที่ดิฉันต้องการที่จะมาออกรถ ดิฉันถึงจะมารับรถนะคะ ก็แจ้งเขาไป พอหลังจากนั้นนะคะก็เสร็จจากค้ำประกันรถอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดิฉันกับพันโทท่านนั้นกับสามีนะคะ ก็ ไปส่งท่านถึงที่บ้านแล้วก็ รอจนกระทั่งถึงวันที่จะไปรับรถอีกทีหนึ่งนะคะ คราวนี้นะคะ ถ้า มีโอกาสดิฉันก็จะ ไปสัมภาษณ์พันโทท่านนี้นะคะ ว่าท่าน มีเหตุผลอันใดถึงมาค้ำประกันรถให้ดิฉัน แล้วทำไมท่าทางที่ท่านค้ำประกันรถให้ดิฉัน ท่านทำไมมีความสุขจังเลย ที่มาค้ำประกันรถให้ดิฉัน ก็อยากให้คุณผู้ชม รอติดตามอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ดิฉันจะไป หาโอกาสไปสัมภาษณ์พันโทท่านนี้นะคะ ดิฉันได้พูดเอาไว้นะคะว่าถ้ามีโอกาสมีเวลาจะ พาคุณผู้ชมมา รู้จักกับพันโทท่านหนึ่งที่ดิฉันพูดไว้ว่าดิฉันได้ ปฏิบัติธรรมแผ่เมตตาหาญาติอดีตชาตินะคะ แล้ววันนี้ดิฉันก็เลยได้นัดกับท่านพันโทท่านนี้นะคะ ที่จะมาขอสัมภาษณ์ว่า มีเหตุผลอะไรยังไงคะถึงค้ำประกันรถให้ดิฉันทั้งๆที่ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเลย แม้แต่ชื่อนามสกุลก็ไม่รู้จักกันมาก่อนทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ ตอนนี้เราจะขอแนะนำคุณผู้ชมให้รู้จักกับท่านพันโทเมื่อก่อนท่านชื่อว่าพันโทอรุณบรรจงนะคะ ในสมัยที่ดิฉันเขียนหนังสือกรรมของผู้หญิงคนนี้เล่มหนึ่งและเล่มสองนะคะ แต่ตอนนี้ท่านเปลี่ยนชื่อแล้วนะคะ เป็น พันโท วิโรจน์กลั่นดำริโรจน์ค่ะ สวัสดีค่ะท่าน สวัสดีค่ะ เอ่ออยากอยากจะทราบว่า ตอนที่ ดิฉันได้นั่งสมาธิแผ่เมตตาไปในตอนกลางคืนนะคะแล้วปรากฏว่า วันอีกวันหนึ่งมานะคะรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งมาดิฉันก็มาซื้อผลไม้ที่ตลาดแล้วมาเจอท่านตอนที่ดิฉันได้ถาม แม่ค้าขายผลไม้นะคะว่ามีใครรับจ้างค้ำประกันไหมแม่ค้าก็บอกว่าไม่มีใครค้ำประกันไม่มีใครรับจ้างหรอกนี่พอดีท่านได้ยินว่า ดิฉันถามตรงนี้ท่านก็เลยคุยกับดิฉันว่า เมื่อก่อนเนี่ย ท่านเคยเล่าเรื่องที่ว่าถ้ามีใครมาค้ำประกันในการให้ท่านได้เข้าทำงานเป็นข้าราชการทหารท่านจะ ค้ำประกันให้ทุกคนที่มาขอความช่วยเหลืออันนี้จริงไหมคะท่าน
จริงครับ
จริงใช่ไหมคะ
ครับจริง
ค่ะแล้วตอนนั้นที่ ที่เราเจอกันที่ตลาดนะคะเมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมานะคะ
ครับ
ตอนนั้นมีความรู้สึกยังไงคะที่ ท่าน มีความรู้สึกว่าไว้ใจยังไงถึงมายื่นข้อเสนออยากจะมาค้ำประกันรถยนต์ให้ดิฉันนะคะ ในสมัยนะ
ตอนนั้นมีความรู้สึกคือหลังจากที่ทางนี้พูดไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ผมก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะจะค้ำประกันให้ดีหรือไม่ดีเนาะผมไม่รู้จักด้วย
ค่ะ
แต่ก็มันดูหน้ามองหน้ามองก็คล้ายๆเชื่อถือได้นะคิดว่าอย่างนี้เป็นคนดีคิดอย่างนั้น ก็เลยมีความสงสารว่าการที่เอารถออกมาค้ำประกันรถให้เนี่ย
ค่ะ
เพราะรถนั้นจะได้เอามาเป็นเครื่องมือในการหากิน
ค่ะ
ประกอบอาชีพ ก็เลยบอกว่าก็เลยนึกในใจว่าช่วยดีกว่าถ้างั้น เอ่อก็เลยถึงตัดสินใจช่วย
ค่ะแล้วตอนนั้นนี่ไม่คิดเหรอคะว่าดิฉันจะโกงค่ะเกิดสมมุติว่าดิฉันโกงไปเนี่ยท่านต้องรับผิดชอบในการเอ่อ
คือ
ชดใช้ในการจ่ายค่างวดรถแทนดิฉันนะตอนนั้นไม่ได้คิดเหรอคะ
ตอนนั้นผมก็คิดครับแต่ผมเห็นจากหน้าเห็นจากทั้งสองคนนะครับ ก็คิดว่าเป็นคนดี
ค่ะ
น่าเชื่อถือได้เพราะบุคลิกลักษณะคนเนี่ยเป็นเครื่องบอกอย่างหนึ่งว่า น่าจะเชื่อถือได้หรือไม่อาจจะเป็นเพราะว่า ในการบัตรธรรมของเราเนี่ยทั้งสองฝ่ายเนี่ยเมื่อมาเห็นกันแล้วก็เกิดความเชื่อใจกัน
ค่ะ ค่ะ
จากกระแสจิตที่อาจจะ
สื่อถึงกันใช่ไหมคะ
เกิดถึงกันครับ
ค่ะ แล้วที่ผ่านมาสิบกว่าปีอ่ะ ดิฉันได้ทำให้ท่านเอ่อเกิดความเสียหายไหมคะเช่น ต้องมารับผิดชอบในการใช้หนี้ในการผ่อนรถแทนดิฉันได้ทำไหมคะ ได้ทำตรงนี้ได้ได้ได้ออกค่าใช้จ่ายให้ไหมคะ
เอ่อ ผมรับผิดชอบแบบค้ำประกันให้แล้วเนี่ยปรากฏว่าทั้งสองท่านนะครับ เป็นคนที่เป็นคนดีอยู่ในศีลในธรรมสมกับที่ผมเห็นตั้งแต่แรกแล้ว
ค่ะ
ก็
ไม่ทำให้ผิดหวัง
ไม่ไม่ไม่ทำให้เกิดผิดหวังไม่ทำให้ผมต้องไปรับผิดชอบยุ่งยากลำบากใจอะไรเลย
ค่ะ
ซึ่งผิดกับรายอื่นๆที่ผมค้ำประกันไปเยอะแล้ว
อืม
ทำให้ผมต้องไปรับผิดชอบต้องไปชดใช้
อืมค่ะ มีหลายรายเลยใช่ไหมคะ
มีหลายรายครับ
ที่เราค้ำประกันเขาไปแล้วเขากลับทำให้เราเสียความรู้สึก
ครับ
คือเขาไม่รับผิดชอบในการ ใช้หนี้เราก็ต้องตามไปใช้หนี้ในส่วนที่ท่านได้
ครับ ครับ
ไปค้ำประกันรถให้กับเออมีอย่างอื่นด้วยใช่ไหมคะไม่ใช่รถอย่างเดียว
มีครับครับ
ค่ะ ตอนนั้นก็ก็ทุกข์ใจเหมือนกันใช่ไหมคะเจอคนที่
ครับ
ทำกับท่านแบบนี้
ครับ แต่ผมคิดว่าเป็นการช่วยเหลือเขา
ในการช่วยเหลือเขา
บางทีมันอาจจะ เอ่อ อะไร มันทุกข์ใจ ยุ่งยากลำบากใจ แต่ว่ามันเหมือนกับสร้างบุญกุศลให้กับตัวเองอย่างนึง ถ้าเราเห็นแก่ตัวเราไม่ช่วยเขา เขาก็ไม่มีทางออกทางใด อย่างบางคนเนี่ยให้ผมไปค้ำประกันในเรื่องรถ ค้ำประกันในเรื่องของเงินกู้ ค้ำประกันหลายอย่าง
เคยปฏิเสธเคยปฏิเสธไหมไหมคะ
ซึ่งผม ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ได้ปฏิเสธใครนะ
ที่ ไม่ปฏิเสธเลยใครที่เดือดร้อนมาขอความช่วยเหลือท่านก็ช่วยหมดเลยใช่ไหมคะ
ครับ อยู่ในเรื่องที่ช่วยได้ผมช่วยเลยครับ
อืม ตอนนี้นะคะ คุณผู้ชมลองดูนะคะว่า ในโลกใบนี้นะคะ มีใครที่จะเหมือนท่านพันโท อรุณบรรจงหรือ ชื่อใหม่ท่านก็คือพันโทวิโรจน์กันดำดีโรจน์นะคะจะมีใครที่เป็นเหมือนท่านได้คะ เพราะว่าตามที่ดิฉันก่อนที่จะมาเจอท่านน่ะ ดิฉันได้ไปขอความช่วยเหลือกับญาติพี่น้องที่เคยค้ำประกัน แล้วก็หลายๆรายปฏิเสธดิฉันหมดเลยจนดิฉันมีความรู้สึกว่าถ้าเราหาใครค้ำประกันไม่ได้เนี่ย พอครบเดือนเงินหนึ่งหมื่นดิฉันไปจองไว้ต้องโดนยึดแน่นอนเลยแต่แปลกมากเลยครับที่การนั่งสมาธิเดินจงกรมนั่งสมาธิหรือที่เรียกว่าปฏิบัติธรรม แล้วดิฉันแผ่เมตตาออกไปหาญาติอดีตชาติกลับมาเจอท่านผู้พันท่านนี้ค่ะเป็นเรื่องที่แปลกนะคะที่อยู่ๆคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน กลับมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันในชาตินี้ มัน ต้องต้องขอขอบพระคุณท่านมากๆนะคะสิบกว่าปี
ไม่เป็นไรครับ
สิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย ดิฉันก็ยังไม่เคยลืมบุญคุณท่านค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
อย่างน้อยๆก็ปลายปีก็นำ
ครับ
ขนมผลไม้อะไรมาเลี้ยงมามาเลี้ยงน้องๆมาให้ท่านได้รับประทานบ้าง
ขอบคุณมากครับ
<laughs> ก็ถ้าหากว่ามีอะไรยังไงก็ ให้คอมเมนต์มาถามได้เลยนะคะต้องขอบพระคุณมากนะคะท่านสวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ไม่เป็นไรครับ
อะไรหากไม่อยากพลาดคลิปที่เป็นเรื่องราวในในเรื่องมหัศจรรย์ในเรื่องที่แปลกแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ